จะได้ป่าหรือเปล่า ฉันขอป่านะ น่าน เรียบร้อย
มึงก็ขอดิขอขอป่าว่าไง
เรียบร้อย มีแต่คนจะป่า
เบอร์ขอป่าจากคลิปมึงบอกดิขอป่าจากคลิป ก็แค่นั้นน่ะ มาขอป่านะจากคลิป
นี่ไงกำลังพิมพ์
เออ
โอ้ ซาต้าด้วย ทรอน ทรอนลิง
พี่ก็ลมได้อยู่นะ อย่างเนี้ย เออเลือกไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอกให้เปิดไปเลย
เฮ้ย เขายอมอยู่ เขายอมอยู่ ขอบคุณครับ อืม เพื่อน เพื่อนยอมอยู่เนี่ย
นี่อะไรเขาใช้อะไรวะแรมเพจกันเหรอวะ
แลมเพจ แล้วก็ใส่ ไอ้คิติคอเข้าไป ไอ้กรงเล็บ แล้วก็ดาบคีกรงเล็บกับดาบคีอ่ะ
นี่มันเขาใช้แรมเพจกันวะบางคนเขาบอกว่ามันไม่ค่อยดี
มันแรงไง ไอ้พวกแรงสูงเขาเล่นกัน
อืมเอาลองดูนะ
คือ คือมันติดคีคีขาวด้วยมั้ง
อืม
เออ มันติดคีขาวด้วยไง มันก็เลยใส่แรมเพจ ไอ้เหี้ยเครื่องร้อนว่ะ จะไหวไหมเนี่ย อืม เอ้ย โดนมาแล้วนี่หว่า คิริโตะ
โอ้โดนมันต้องนานละพันแปด ถูกๆเลย
ถูกกับผมอีก แหม ตอน ตอนแรกบอกไม่เอา แต่ว่าไม่ได้ใช่ไหม
เออเงินออกพอดี ต้องโดนซะ
<laughs> นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาทันจิโร่หรือเปล่า เพราะว่าไม่ ไม่ค่อยได้เล่นเนี่ย ไอตัวหยานเนี่ย โอ้ คิวเลน คิวเลนลิง มีแต่ตัวหายตัวว่ะ จะตีได้ไหมเนี่ยผม มันมีตัวบางจริงอ่ะ
ผมก็หายตัวพัน
ไบโอมาช่วยไว้
เลสยังอยู่ น้องดู
เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนโดน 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 โอ้ยถอยแล้ว ถอยไปแล้ว ถอยไปแล้ว โอเค ปุ๊ก โดนไปหน่อย ต่อ ต่อได้หน่อย กลางเอาว่ะ ไอ้นี่ไอ้นี่จะตายแล้วแรดอะ
ออกสูตรเก่งไวก่อน
ล่อให้หน่อยเปิดตีแล้ว อยู่ไหนวะ โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
ใกล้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 
ตายตายตาย ถอยมาถอยมา เอามันก็เอา dark เลย
ออกไปตายแน่ๆนะ
ขอบคุณครับ เฮ้ย up skill ผิดต้อง up หนึ่งนำ น่าเอ้ยลิลีน่าไล่ไปนู่นแล้วช่วยช่วยกัน ไหวไหมน่ะลิลีน่า เยสได้วะ ริลิน่าฉันมาช่วยเธอแล้ว เกือบตายเอาลิง ลิง ไอคิวเลนนี่หว่ากูมองผิด ต่อไปก่อนต่อไปก่อนเลือดเราน้อยลิงมานะระวัง
ออกสูตรเก่งไวก่อน กระตุกว่ะ
เฮ้ยปลาหมึกเปิดอันติ ข้างบน เอ้ยเราไม่ได้ขึ้นข้างบนว่ะขอโทษเพื่อนเฮ้ยอ๋อปลาหมึกเพื่อนเรานี่หว่า ฉันฉันกำลังวิ่งไปเพื่อนไม่ ไอ้ทอน ยิงกับใครอยู่วะ ทำมันทำอะไรอยู่มันอ้าวเฮ้ยจุ๊บนี่โอ้โหไม่ทัน นี่ไงตุ๊บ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  ปุ๊กไม่ตายว่ะโธดิน่า ติดเดียวเองมัน เรายังแรงไม่พอเฮ้ยเรายังไม่ได้ซื้อนี่ด้วย ดาบขั้นสูง
เฮ้ยเน็ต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 
ยังไม่ได้ซื้อดาบขั้นสูง
ปิดไวไฟก่อนเหรอมั้งกระตุกว่ะเป็นอะไรวะ
ฮะกระตุกเหรอ
กระตุกอืมเน็ตมันไหลๆเนี่ย
ตุกได้ไงวะ อย่างงี้ไม่ใช่ Wi-Fi ไม่ใช้ Wi-Fi บ้านผมไง ฝั่งนั้นเข้าอะไรโลมอะ
อะไรครับนะนัดลม
โอ้โหไม่โดน จังหวะแม่งโคตรดีเลย แรดอะ เดี๋ยวรอรอมันลงจากพื้น <laughs> รอมันลงจากพื้น ตูมอ้าวกูไม่ได้คิวด้วย <laughs> หมึกพี่หมึกกู เอะพี่หมึกเอาเหรอได้พี่หมึกพี่หมึกผมมาแล้ว หืมพี่หมึกออกมาก่อนว่ะ ห้านาที
ลิงหาย
เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว มันชุดเดียวมันไม่แตกมันเอาแรดโลมเหรอ่ะไม่ได้มอง ใช่ป่ะเออใช่ดิมันเอาแรดโลม คิวเลนอยู่ป่าเอป่าบูเดี๋ยวไป ไวโอโดเอาลิงพอดีพอดีลิง พอดีลิงพอดีลิงเฮ้ย ชิบหายแล้วพี่เหรอ ถอยก่อนถอยก่อนเยอะเยอะเยอะมาก อืมอืมมันบินมันบินมันบิน
ช่วยไว้ก่อน เผื่อบินมาน่าช่วยได้
มันมันไถมันไถมา นี่ไง
ลิงหาย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลือดหมดเลือดหมดเออไอคิวเลนอยู่ป่านี้ คิวเลนอยู่ป่านี้ จังหวะไม่ดีว่ะ น่าโดนหน่อยน่าอร่อยอ่ะ
กระตุก กระตุกที่พาย
น่าอร่อยอ่ะน่าอร่อย น่าอร่อยอ้าวเปลี่ยนเปิดตีว่ะ เปิดตีว่าป่ะวะเมื่อกี้ เอานี้ก็ได้
ลิงเข้ากลางนะ
ลิงลิงกับคิวเลนเข้ากลางปลาหมึกปลาหมึกไอ้นี่ละปลาหมึกไปแล้วเอ้ยไอ้นี่มาว่ะ
กำลังไปกำลังไป
ชิบหายอันตีผมหมดไม่เอ้ยเอ้ยรอดไอ้เหี้ยรอดกูรอด รอด โอ้โหดวงดีดวงดี มากับดวงวันนี้ เคลียร์กี่รอด คิวเลนมันมันโลกอยู่อย่างงี้ ดูดเลือด ดูดเลือด ลิงกลางเดี๋ยวเคลียร์ก่อน อืมต้องขอบคุณทีมนะเนี่ยเล่นดีบวกอะยอมให้เราเล่นป่าด้วยขอบคุณทีม สวัสดีคิวเลน
ไปยี่เลยนะกลางเลยนะ
ฮะได้ได้กลางใช่ไหม
น่าจะได้อยู่นะแต่ลิงไม่อยู่นะ
ลิงอยู่ไหน ลิงอยู่ล่างโอเคเดี๋ยวเอากลางได้อยู่ สามเหลี่ยมปึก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 เจ็บอยู่ ไม่มี skill สอง
กูจะตายว่ะ
เฮ้ย จะตายได้ไง เฮ้ยซาต้าพี่เหรอ ตายไหมตายไหมรออยู่ใช่ป่ะโอเคกำลังไป
รอดรอดรอด
กำลังไป เปิดอันตี เอาใครดีวะ ตัวไหนดีนะ
โทนเนี่ยเอาโทนก่อนเลย
ตัวตัวไหนดีนะจึ๊ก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 ตาย บินเปล่ามึงจะบินเปล่าล่ะ บินก็บินมาเอาคิวเลนอยู่แถวนี้ โดนด้วย ตายซะเฮ้ยเหี้ยไม่ตายไอ้แรงไม่พอแรง
โอ้ไม่พอ
รอตีห้าวิเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเคม สามสองหนึ่ง เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้นี่นี่ไงไม่ต้องบินไม่ต้องบินคิวเลนมาดี คิวเลนมาป่ะล่ะ เอาดาก่อน เดี๋ยวเคลียร์ล่าง บอมจะแตกแล้ว
ต้องให้ไบโอไปดิ
ไวโอได้ ทอนน่าโดนมาทอนอ่ะ ไปไหนละจ๊ะ เดี๋ยวไหวป่ะไอตัวนั้นอ่ะ จิ๊บจิ๊บใช่ไหม
อืม
โอเค โอเคแถวนี้มีตัวคิวเลนไปโอ้โหกำลังไวมาก
อืม มาเยอะสามตัว เกียร์คิวกันดีกว่ามั้งเนาะ
ไม่ตายว่ะพี่หรอคิวเลนอะ โอเคมีเพื่อนเก็บให้ละ เฮีย damage ผมไม่สุดว่ะมันโดน nerf บอกว่าคีล่า
ไม่นะ
ต้องชุดเดียวแตกดิทำไมไม่แตกวะ กระโดดแล้วก็ยิงสามที กระโดดแล้วก็ยิงสามทีนะ เอาซาต้าบินเอาตายไปแล้วโอ้โห เปิดตีฟรีเลยมาหมึกเข้าให้ คิวเลนอยู่ไหน สามทางสตรีมเมอร์ได้ปะวะ ได้สองทางแล้ว อะไรเนี่ยสิบนาทีคอนเทนต์คอนเทนต์สิบนาทีคอนเทนต์สิบนาที วันนี้ ตูบ กูไม่ได้คิวเลยทีมให้กูให้กูคิวบ้าง โอ้ทีม ให้ค่อยคิวบ้าง คลิปสิบนาทีโอ้โหสุดยอดครับ ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมนะครับเล่นดีบวกกับให้เราป่าด้วยนะ ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวกดถูกใจให้เลย
เปิดไมค์ปะล่ะ
ไม่ได้เปิดดีเราเราเปิดลำโพงฟังเขาอย่างเดียวแต่ว่าไมค์ไม่ได้เปิด แต่ว่าเราก็ได้ เอ็ม วี พี อยู่ดีนะครับ นี่ น้องเนสโก เวลาน้องเปิดตีน้องจะมีเสียงครางน่ารัก
เสียงข้างไงว่ามีขู่ไอเวน
เออขู่ไม่ได้คราง <laughs> ใช้คำพูด ก็ถูกใจเพื่อนไปเลยครับ ไหนวะ จึ๊ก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  เล่นเล่นดีบวกให้เราป่าด้วยขอบคุณครับ